ก็สวัสดีค่ะมาจากไหนนะคะ FC
อยุธยาค่ะ
อยุธยานะคะ
มาจากอยุธยาค่ะ
ไม่ใช่ว่าใกล้นะคะอยุธยาโอ้โห
หกร้อยกว่าโลค่ะ
หกร้อยกว่าโลเอง
จ้า
หน้าปากซอยเองนะคะ <laughs> ถือว่าหน้าปากซอยเองนะคะเหมือนเขาพูดว่าใกล้ๆนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ
จ้า
นะคะ ก็ คิดว่าจะได้ละสักตัวละวันนี้นะคะ ก็มาจากไกลแท้ เหมือนหน้าปากซอยนะคะอยุธยา
มาจากหน้าไก่แท้ใกล้แค่นี้เอง
ว้า <laughs> เอฟ ซี ว่าใกล้ๆนี่เจ้า
อืม
แล้วก็ นี่ตุ้ยนุ้ยอย่างนี้น่ะ คือสายยางมันสึกหรอก็สายตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่เออแบบนั้นก็สวยแล้วก็มีอีกนี่ค่ะสี่ส่วนอันนั้นห้าส่วน อันนี้ก็สี่ส่วนถ้าลองเจ้าใส่ดูถ้าไม่สวยให้เตะค่อยเลยเนี่ย <laughs> นี่แบบนี้ก็สวย
ป้าป้าคำใสอันนี้เท่าไหร่
ซักแล้วมันจะนุ่มสองร้อยห้าสิบหมด
สั้นยาวเท่ากันหมด
จ้าเพราะว่าเราต้องจ้างคนเย็บนะคะคือเขาออกเยอะเลยเขาบอกว่ากำไรน้อย
อืม
ก็กลุ่มแม่บ้านสามสิบเอ็ดเหลือยี่สิบ ยี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ต้องจ้างคนเย็บด้วยตัดเครื่อง ตัดค่ายเครื่อง แบบธรรมดาก็มีเด้อ นี่ค่ะ แบบธรรมดาแบบนี้ก็มีนะคะ มันยืดได้ค่ะลองได้เด้อ
เนี่ยมันเก็บพุง มันเก็บ
เออมันรัดตรงนี้ป้าคำใสก็ใส่แบบนั้นแหละมันเย็นดี
มันเก็บพุง
เวลาไปวัดไปวาอันนี้มันรัดหน้าท้องเรา เออใส่ได้ ไม่ได้คิดเงินใส่ดูเลย นี่กระจกก็มีค่ะนี่
อืม
อืมใส่ได้เลยค่ะ ซักแล้วมันจะนุ่มผ้าฝ้ายแท้อันนี้น่ะ
ใช่มันเป็นฝ้ายแท้
จ้า ฝ้ายเข็นฝ้ายอะไรเรา เสื้อก็หน้าอกห้าสิบก็มี ตั้งแต่สามสิบแปดจนถึงห้าสิบสองนะคะ
เสื้อตัวเท่าไหร่ป้าคำใส
เหมือนกันค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
จ้าสองร้อยห้าสิบสีแดงนั้นเสื้อสงกรานต์เหลืออันนี้เจ้าใส่จะเหมือนลองใส่ดูสินี่นี่ที่ว่าเราเก็บหน้าท้องแล้วก็เก็บแขนเรานี่ แบบนี้ส่งแบบนี้ อันนั้นแบบตรง อันนี้แบบว่า อันนี้ขายดีมากเลย นี่แบบ หรือชอบอันไหนก็ได้นะคะ อันนั้นเป็นเสื้อคลุมอันนั้นเป็นเออเสื้อนะ อ่ารุ่นเราก็นู่นแหละ X เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีไม้อยู่นะคะตรงหน้า มีไม้สอยอยู่ ถ้าจะเอาสีเรียบก็เรียบถ้าไม่เอาสีเรียบก็เอาแป๊บไปเลยค่ะ มันจะสวยแล้วก็นุ่มด้วย เอามาหมักโคลนสิบห้าวัน สีก็ไม่ตกชุดแสกนั่นก็เหมือนกันเด้อค่ะ นี่
ไหน
ชุดนี้
ไหนที่แสกเนี่ยเหรอ
จ้าไม่ต้องถามหาละอ่าผ้าถุงแต่ป้าคำใสตัดสายมันเลยไม่รัดเลย
อืมรัดมันเน่าท้อมัน
ใช่
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหรอ
เราก่อน จ้า สี่ตัวพันค่ะเลือกเลยสับกันก็ได้นี่จะเอาแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบของยายอุ่น ก่อน
ไหนยายอุ่นฝากขายเหรอ
อ่าจ้า
เหรอ
อืม
อ๋อยายอุ่นยายอุ่น
อืม แต่เขาทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เหรอ
จ้า แก่แล้ว พอปืนเล็กๆอันนั้นยี่สิบร้อยยี่สิบค่ะ อ่าผ้าสบาย
ผ้าสบาย
เราไปวัดไปวาหรือปู มันมีไม้สอยอยู่เด้อ สีนี้น่ะสวยนะนี่สีเจ้าจับอยู่นี่สีแดงอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เลือดหมูเออ ไม่ชอบบ่อันนั้นสีส้มอุดมสมบูรณ์นะ แดงครั้งนี้
สองตัวสี่ร้อยได้ป่ะป้าคำใส
ฮะ
สองตัวสี่ร้อย
มันไม่ได้ถ้าหมักคนสิบห้าวัน
มันไม่ได้เหรอ โหมาต้องไกล มาต้องไกล
ตั้งไกลนั่นแหละสามร้อยพร้อมส่ง อันนี้นะสีไม่ตกสามร้อยพร้อมส่ง ถ้าซื้อในนี้ก็เอ่อสองห้าศูนย์ ถ้าเขาหมักเจ็ดวันนะสองร้อยบาทได้แต่มันยุ่ง อืมอันนี้มันตายตัว เราส่งไปนอกก็สบายใจสลงนี่สองร้อย
ซื้อสาม ถ้าซื้อสามตัวไม่ลดเลยเหรอ หนูบอกป่ะ ตัวสองตัวมาตัว
มันเพื่อนก็เยอะเนอะจกแต่เงินเจ้าของใส่มันยี่สิบหกคนกลุ่มแม่บ้าน
ฮะ ฮะ นี่กระโปรงนี่ก็สวย
จ้า เออกระโปรงนั่นก็สวยเราใส่ถุงตาตุ่มมีกระเป๋าด้วย ใส่กับเสื้อยืด
หนูมาตั้งไกลลดให้หนูมั่งดิ
อ้าวมันขายหมดเท่านั้น
เอา เออ
ขีดเส้นตายเขาไล่ไปเย็บแล้วเย็บไม่เป็นก็สงสารป้าคำใส <laughs> ตาไม่เห็นแล้วแผนกนะเอออันนั้นก็สองห้าศูนย์เหมือนกันค่ะเหลือผืนเดียว ป้ายผ้าป้าย ผ้าป้ายแท้เหมือนกันเหลืออันเดียว เออนี่นี่ตัวนี้อันนี้ก็แบบว่ามัดเอาก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
อืม
ไม่ใช่นี่สีมันเนี่ยตัวนี้ นี่นี่นี่ ได้ อืมเออนี่แหละ จ้ะ ไม่แฟตมันนวลนวลเออนี่มันมันหากางเกงได้
อันนี้มันอกอะไร
ดูนี้มันก่อนดูไซส์ก่อนนะคะ ว่าไซส์เท่าไหร่ จะได้บอกเบอร์ได้ อันนี้ก็หน้าอกสี่สิบสอง
เอ็กแอล สี่สิบสองเออขนาดสี่สิบสองยังไม่เลิกเธอ
เบลอเธอสี่สิบสองฝรั่ง
อืม
เราใส่ดูสิ ก็ใส่ให้ดูหน่อยค่ะ ก็ไม่ได้คิดเงินเนาะ
ก็ป้าไม่ลดให้เลยอะสามตัวเนี่ยลดสิ
ก็สวย เอาสี่ตัวไป โอ้โห
สี่ สี่ตัวเท่าไหร่
เอาสี่ตัวก็พัน เดี๋ยวให้ให้สี่ตัวพัน
อือ
อ่าสองตัวห้าร้อยค่ะ
ก็ไม่ลดเลยเนี่ย
อ่าค่อยเดี๋ยวค่อยจกเงินให้ค่อยค่อยก็ไม่เอากับเขาไง
อ๋อ อ๋อ
เออสี่ตัวพัน ก็เอาฝากพี่ฝากน้องมีผ้าแล้วตัดก็ไม่ได้ค่ะ มันแพง
ก็คนละสองตัวอือหือไม่เอานะ
อ่าซื้อช่วยป้าคำใสน้อย นี่นี่เอาตัวนี้ลงมาก็สวยนะคะ ลองสวมดูก่อน เพราะว่ามันเป็นไซส์ฝรั่งนะ
ไม่แขน
อ่าโอ้อันนี้มันนิ่ม หมักสิบห้าวันนี้สีก็ไม่ตก
ไม่แขนยาว มันแขนเท่ากันหรือ
อ่าแขนเท่ากันหรือสั้นกว่าก็มีนะคะ ยาวสั้น
อืม
แล้วแต่คนสั่งบอกว่าให้เอาสั้นบางคนใส่
อันนี้ก็สวย
เล็กตัวนะ
เออเล็กอันนี้สวย เล็กเนี่ยสวยแต่มันเล็กมันมีไซส์เหมือนกันมันมีเหมือนกันไหมล่ะ
มันไม่เหมือนค่ะ คือตั้งแต่เบอร์
อันนี้อ่ะ
เอ็ม จนถึงเบอร์แอล
ป้าดูดูอันนี้ให้หนู
อันนี้ก็สวยเจ้าน่ะจับอันไหนก็สวยอยู่ค่อย
เออ
ไม่ชอบว่าสีเศร้าเด้
เนี่ยนะ
เออมันสีแบบว่าไม่เศร้า
มันเศร้าเหรอ ไอ้หนูคอมันช่วย เอาแบบไม่เศร้านะเอาแบบแป๊ดๆใช่ไหม
เออเราแก่แล้วเหลียวเห็นก็สวยเลยนะ
แป๊ดแป๊ด
เออเนี่ย
นี่อันนี้แป๊ดไหมล่ะ
ไม่แป๊ดค่ะสีนวล
นวล
เออ ทับแป๊ดนะคะ
สีส้มมาสวย
สีส้มนี่ก็สีเรือๆนี่อย่างนี้ก็แป๊ดอยู่แต่ไม่ไม่ค่อยแป๊ด
แป๊ดมันก็ต้องนี่แป๊ด
ก็อยากให้เจ้าใส่แบบนี้นะ ไม่เอาก็ขอให้ใส่ดูอันนี้เนี่ยมันคุมหน้าท้องเรานะไม่เห็นเลยนะท้องใหญ่นะมันจะไม่เห็นเลย เออมันขายดีมากอันนี้นะ
นะดูดิ
แล้วก็ลองตัวนี้ก็ได้ เอาลองดูแล้วไปส่องกระจกดูเอาเอา เอาเงินล้านออกก่อน มันคุมแบบว่าแขนต้นแขนเราก็ไม่ใหญ่ คือป้าคำใส
เงินล้านออกนะ
ออกออกออกแบบเองอันนี้นะได้ขายดีมากเลย
ป้าคำใสหนูจะใส่ได้เหรอเพราะว่า
โอ้ย ถ้าเอาตัวนี้ออกมันจะพลิ้ว
ดูกระจกดูกระจกดูกระจก โอ้โหมันเด๋อไปว่ะ
มันเด๋อป้า
เนาะ
อืมมันเล็กสั้นไป
ใช่มันเด๋อไป ถ้ายาวกว่านี้อะได้
อืม
ไม่ใส่ไม่คือเลยมันคับมันตัวใหญ่ ถ้ามันไม่สวยป้าคำใสไม่อยากให้ใส่ เจ้าต้องลองตัวนี้
ตัวใหญ่
เอออันนี้นะ เอ็กซ์ แอล นี่ ลองตัวนี้ก่อน
สองเอ็กนะ
เออ เอาสอง เอ็กซ์ ไปเลย
ก็เนี่ยไม้เนี่ย
มันเย็นสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ใส่ใหม่ ถือไว้ก่อน
นั่นแหละ
เดี๋ยวใส่
อันนี้บอกแล้วว่าไม่คือ ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนั้นมันไม่สวย
เล็กต้องคนตัวเล็ก
น่าเห็นไหมนี่ ถ้าเอาตัวนี้ออกมันจะพิ้วเลย เอาตัวข้างในออก เอาออกให้หน่อย นี่มีที่อันนี้อยู่
ไม่ต้องเอาออกอ่ะคิ้วอยู่แล้ว
เอาอยากให้ใส่ไปเลย เออ กระเป๋ามันก็เยอะแยะนะ
ไม่ได้ เออ
มันเย็นด้วยนะ
ไม่ลอง
เอานี่
แขนก็
เอาเอาเสื้อตัวนั้นออกเลย ค่อยอยากดู
ไม่ต้องไม่ต้องรู้แล้วมันสวยอยู่แล้ว
ก็อยากให้สวยไง
เนี่ยลองแขนอย่างนี้เนี่ยเนี่ยลองแขน
ไม่รู้เอา
อันนั้นนะคุม
อย่างนี้เนี่ย
ฮะ
เสื้อคลุมอันนี้ คือเราใส่เสื้อเกาะอกแล้วเสื้ออันนี้ทับไปเลย เออ แถวนี้ได้เลย เจ้าจะสวยขาวเลยแหละ
ป้าแตนสวัสดีค่ะ
จ้า
<laughs> ป้าแตนก็ตัวเล็ก
ป้าแตนป้าแตนผอมวะ
เออ เอาตัวเล็กแบบนี้แต่ในอันนั้น
ทำไมยุบ ทำไมป้าแตนยุบจัง
เอานี่ นี่นี่นี่
เนี่ย
อืม อันนี้แขนเนี่ยนะเนี่ย
นั่นแหละสวยแขนอย่างนั้น
เออแขนแบบนี้แหละสวย
ถ้าลองก็ลองตัวนี้
นะ นี่มันคนละแขนกัน
เนี่ย
เออแขนมันคนละอย่าง
แขนอันนี้มันสวย
อืม
แขนกระโปรง
ใส่คือหมดทุกอันเลย
ป้าแตน ยังไม่ทันได้แต่งตัวเขาบอก
เออ เขาตื่นก็ออกมาเลย นะ
เฮ้ย
นะเออ
เออเนี่ยแขนอย่างเงี้ย
สวย ถ้าไม่ติดตัวข้างในนี่สวยเวอร์เลย
โอ้โหไม่ไม่ติดหรอก
อ้าว มันใส่แล้วมันหลายตัวมันก็ไม่สวยเนาะ
แบบใหม่ๆเสียงอ้อ
หืม แขนสวยไหม
มันใส่ ถ้าคุณใส่ไม่คือ
ฮะ
ใครบอกว่าไม่คือ
ฮะ ไม่บอกตัวเอง
บอกเอง โอ้ย เจ้าใส่ตัวนี้นี่ใส่ตัวนี้ก็สวย แต่ป้าคำใสไม่ชอบคอมัน
หืม
ไม่ชอบคอ
พอจีน
พอจีน
เออคอจีนป้าคำใสไม่ชอบ ชอบคอล่วงล่วง อันนี้ก็สวยนี่ แขนมันเนาะ
แต่ผ้ามันนิ่มเลย
เออ นิ่มมันแหละมันหมักโคน
ผ้ามันนิ่ม ผ้ามันนิ่ม
อืม ป้ามึงว่าก่อน
หมักสิบห้าวันครึ่งเดือน
เฮ้ยกี่อันแล้วเนี่ย
เอากี่อันก็กี่เลยให้เขาเลือกเลยค่ะ
เราไม่ได้ขายด้วยเราไม่รู้
อยากให้เขาใส่โซให้หน่อยเผื่อจะได้ขายไง ถอดตัวนั้นออกแล้ว
มันเป็นนายแบบ
เอาเรียนแบบย่าไปเลยย่าเขาปังแล้ว
เออ
นั่นน่ะสิ
เรียนแบบย่าไปเลยใครปังก็ตามไป
หัวกูลุ่มล่ามไปหมดแล้ว
ฮะ
เลย
บอกหัวกูลุ่มล่ามไปหมด
เที่ยวแบบนั้น
ไม่ใช่เราตัวนี้มันลึกกว่าตัวนี้นะมันพอดีเลยตัวข้างในนะมันลึกกว่า
ฮะ ฮะ
ไปดูทำไมหน้าบ้านย่าดูหลังบ้าน
ตัวนี้นะพอดีเราใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าเงิน
เออ
อย่าไปดูหน้าบ้านเราเป็นเราเป็นยูทูบเราต้องดูหลังบ้าน
แขนเดี๋ยวกูลองบ้างเนี่ยมึงลองคนเดียว
เออเอาวางไว้เลยอ่ะไม่ขโมยหรอกค่ะ
ทำไมมึงลองมึงไม่ลองอ่ะ
เออ
ก็กูก็ลองอยู่เนี่ยมึงไม่ลองเองอ่ะ
เนาะ
เออ
เขาก็ไม่ได้ว่าไม่ให้ลอง
ใช่ป้าคำใสเขาใจดีจะตายเขาก็ให้ลอง
ร้านป้าคำใสให้ลองตลอด จ้ะ
เนี่ยตัวนี้เอาตัวนี้มาลองดิเนี่ย
นี่ค่ะ
ไซส์อะไรอยู่เนี่ย
ใส่อะไร ต้องใส่ เอ็กซ์ แอล ใช่
เอ๋โอ้ยตัวนี้
ใส่เลยค่ะถ้ามันไม่พอดีเราก็ขยับขึ้นไปอีก
ลองสิ ลองก่อน
เหมือนกับตัวนี้ น่าจะเหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
นะ
ไม่ไม่เหมือนอันอันนี้มันมีสีอ่าเขียวด้วยสีเขียวเหนียวซับ
ไม่ใช่ไซส์เดียว ไม่นี่มีไซส์ไม่มันไซส์เดียวกัน
ลายเดียวแต่มันคนละสี
คนละสี
เออก็ยังว่าอยู่
คนละสี
อ่านี่
มันแดด
เออ
ตัวนี้มัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มันใหญ่
เออตัวนี้สวยป่ะเหลือ
เออตัวนี้เนี่ยเอ็กซ์
เออ
เอ็กซ์ แอล
ตัวนี้สวย
มันมีสีเขียวเหนียวซับด้วย
ถ้ามึงถ้ามึงไม่เอาเดี๋ยวกูเอาสวยว่ะ
กูลอง
อืม
กูกลัวจะลุ่มล่ามเต็มตัวกูมันเตี้ย
ลอง
อืม
เตี้ยแล้วตัดอันนี้ออกเหมือนป้าคำใสน่ะ
โอ้ยกระเป๋ามันดี
นี่
เอ้ยพอดี
นะ
เนี่ย
เออพอดีอุ้ยสวยเลยแหละ
เออ พอดี
อ่า
อืม
นี่ก็น่ะสอง เอ็กซ์ แอล
เออสวย
เออเราก็ใส่อันนี้เงินใส่อันนี้โทรศัพท์
อืม
มันมีกระเป๋าดี
อืมตัวนี้สวย
อืม
สวยสีเขียวเหนียวซับด้วย
นี่จะตัวไหนที่มัน
อืมอืม
ไอ้นี่คอเหลี่ยม
ฮะ
เนี่ยคอเหลี่ยม
นี่พอดี
คอแบบนี้ก็สวย
อืมนี่นี่สวยได้เลย
ป้าคำใสน่ะชอบคอเปิดเราเป็นคน คอสั้น
ใช่เนี่ยคอสั้น
เออเราก็เสริมเออเหมือนกันค่อยก็ชอบแบบนั้นแหละอันนี้ค่อยยังตัดคอมันออกเลยนี่
คอสั้น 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 นี่เหมือนกันเหรอนี่เหมือนตัวนี้เหมือนตัวนี้
นี่เบอร์อะไร ได้แบบคู่รักคู่เลย
เหมือนตัวนี้
ไม่ใช่ไม่เหมือน
อันนั้นน่ะเหมือนตัวนี้เนี่ยมันมีไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยนี่ เนี่ยป้า
เออคอมันเออใส่ได้ เอ็กซ์ เอส สองเอ็กซ์
นี่สอง เอ็กซ์
อืม
สอง เอ็กซ์ ก็ใส่ได้ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้ก็กระเพาะปรับตามลุงไว้ก่อนนะ
เอาแบบมันสบายสบายเลย
เดี๋ยวถ้ามันถ้าตัวนี้มันยาวหน่อยนะหนูเอาเลยนะมัน
อืม
มันสั้นไป
มันสั้นแล้วมันใส่ไม่สวย
เออ
เราน่ะต้องปกเป้ากางเกง
ใช่
ใช่ปกตูด
เออ นี่แหละ เราใส่กางเกงมันก็สวย
แล้วตกลงตัวเท่าไหร่เนี่ยลองกันแล้วลองอีก
สองร้อยห้าสิบ จากสามร้อยน่ะ ถ้าสี่ตัวน่ะค่อย ค่อยออกให้ซุมเจ้าห้าสิบบาท แล้วก็ อ่า ค่อยก็ไม่ต้องไปแบ่งกับเขา เออ
หนูก็ไม่ได้อะไรเลย
เออ ไม่ได้อะไรเลยก็ช่าง เอาใจลูกค้า คนไหนก็ติดใจป้าอำใส่ไปเด้อ
คนซื้อก็อยากจะซื้อถูกๆคนขายก็ไม่ได้อะไร
เออ ไม่ได้อะไร แต่ว่าคนจ๋า
ตัวนี้
ทำอะไรลูก
ตัวนี้ไม่คือจ้ะ
ฮะ
ตัวนี้คือตึง
เอาจักรยานมา
ตัว
โอ้ยจะเอาขึ้นเหรอลูก
ฮะ ตึง ตึง
โอ้ยจะเอาขึ้น โอ้ยเออ
ตัวนี้สวยกว่า
คะ
ตึงตึง
เออ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้
จ้า กินเลย
ไม่ต้องเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้
แกะตรงนี้จ้า แกะได้ไหมคะ
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
แม่คำสายแกะให้ไหม
เอ็กซ์ แอล เนี่ยตัวนี้สวย
อืม
คุณเสียครับ กินแล้วนะ นี่
ก็ลองสิ ลองได้ป้าคำใส่ก็ไม่ว่าอะไร อันไหนสวย
อ่า ลุงเสือคะ เขาจะกินหนมอันนี้นะคะ กิ- กินแล้วก็ค่อยปิดเด้อลูกเด้อ นี่ฝามันอยู่ตรงนี้เด้อ
จ้า ลองชุดก่อนค่ะ
ลองซูดอยู่อันนี้ก็สวย นี่สีส้มอุดมสมบูรณ์
จ้า
อ่ะเร็วอยู่แล้วค่ะ เปิดไม่ได้เปิดไฟเลย มันถึงไม่ เห็นอะไรเลย มันมืดตื้อตื้อเลยนะ อ้าว นี่
อืม
ส่องดูเลย
อันนี้ X เดียว อันนี้สอง X
ทำใจอยากนั่งน่ะ
เอออยากนั่ง นั่งที่รถได้ไหมคะ
เดี๋ยวเอาไป
นั่งรถได้ไหมเนี่ยนั่งกินอยู่ที่รถ
ใส่แทนนะ
โอ้อยากนั่งอันนี้ อืม คุณหลานเลย
อืมอันนี้หลง
อันนี้ค่ะ
อืม
เออ
ตึง
ตึงไปอันนี้ ตัวเมื่อกี้เนี้ยได้เออ
เพื่อนจังเลย
เออ
ได้อยู่ตัวเดียว
ตึงไป
โอ้ถ้า เอส เอส แอล ก็ตึงอยู่
ไม่ทำใจอะ
ตึง
สองสอง X ก็ได้
มันสกปรก
ใช่
แม่คำใสก็ยังไม่มีเวลาเช็ดให้นะคะ
แต่ว่าอะไรนะ
มันสกปรกอยากนั่งตรงนั้น แต่แม่คำใสยังไม่มีเวลาทำให้นะคะ
อันเนี้ยตัวนึง
เอาลูก
ตัวตัวนี้
ผลไม้ที่ที่ของไหว้เด้อลูกเด้อ
คนละตัว ป้าคำใสอ่ะหนูเอาตัวนี้
อะ
กินเลย ฮะ นี่ไงส้ม
เจ้าก็เอาวะลูก
ส้มไหน
จ้าเอา เอาไม่เอาลูกเจ้าไม่เอาอันนี้เอาไหมคะ จ้าเดี๋ยวทำอย่างนี้ลูก
เอาหนูไปใส่
จ้า
อ๋อสวย
นี่หนูก็จับอย่างนี้เอาไปให้แม่เปรี้ยวเก็บไว้นะคะ
ไม่ชอบ
จ้าไป
อืม เหมือนกันเข้ากันปะล่ะ
แขนยาว
ลายใหญ่กับลายเล็ก
เนี่ยดูนี่ดิ ป้าเสียเงี้ยมา
แล้วจะไปไหน
ย่าชอบตัวนี้ ป้าใส่
อ้าว เอาเลยค่ะตัดไม่พอหรอกผ้าคอด้วยข้างในข้างนอกเหมือนกัน
อืม ผ้านิ่ม
เขาขายที่อื่นนะเขาขายสามร้อยห้าสิบนะ
นั่นคืออะไรผง
ถุง
อืม
มาแล้วก็ถึงที่ก็บางคนเขาบอกว่าทำไมไม่ซื้อให้ด้วย
อืม อืม
อ้าว ก็เลยโทรโทรมันแพงได้
อืม
อันนี้เราเลือกได้เห็นไหมอันนี้ก็สวยนี่
อืม
สวยค่ะ
เออ เออ ฮะ สวยอยู่
สวยคอแบบนี้แหละถ้าถอดโต๊ะทั้งในออกนะมันจะ
อืม
ไหลเลย
อืม
อันนี้เราขาตรงนี้ตรงนี้มันก็ร้อน ตัวนั้นไม่เอาซ้ำบอก แล้วเพิ่น ตัวนี้น่ะคอสวยนี่
ไม่ใช่อยาก
อ้าวก็เจ้าว่าคอสวยเด้ใส่แล้วก็สวยเลยนะ
อยาก อยาก อยากนั่งลงพื้น
อืม
หนูว่าสีมันไม่
อันนั้นเด็กของใครสวยตรงนั้น
เลอมั้ง
เราอยาก ให้อะไรที่มัน
อะไรล่ะคะแอดมินน้อย
ต้องตรงนี้
โอ
แอดมินน้อ้ยอะไรคะ
ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกค้าซื้ออันนี้ช่วยหน่อยค่ะ
อืม แอดมินน้อยอะไรคะ
แอดมินน้อยเขาบอกว่าอยากมานั่งตรงนี้อยากดู
อืม อ๋อ
FC
อ๋อ
จะก็ดูได้ค่ะ
อยากมานั่งตรงนี้
แล้วหนูยกเองใช่นะ
ตัวนี้เจ้าใส่ก็สวยนะ
เก้าอี้เก้าอี้มานั่งเองอะสิ แอดมินอะ
สองคนบอก
คนเดียว เติมมีเปล่า ให้ลูกออกให้เปล่า ฮะ
อ้าวทำไมไม่ไปเอาด้วยกันเพราะว่าป้าใส่ไม่ค่อยมีเงิน
อ๋อได้
จ้า
กินไหม
อืม ถึงมาร้อยสองคนเนี่ย คนละสอง
เจ้าเอาตัวเดียวบอก
ก็เลือกดูอันไหนที่น่าสนใจก่อนเหมือนกัน
เอาสองตัว
เอฟ ซี เขาไม่มานั่ง
เจ้าเอาสองตัวบอก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อ้าว พี่
จ้าว่ามา
พี่โกมา
ร้านป้าคำใส
พี่โกมา
ใครมาลูกใครมาไปต้อนรับสิครับ
พี่โกมาแล้ว
เออแขนเหมือนกันทรงเดียวกัน
กินไหม
อืม
สอง เอ็กซ์ แอล นี่ทำไมมันตึง
อืม
ไม่รู้มันเป็นกับคนเยอะเนี่ย
อืม
มันตึงเหรอน่ะน่ะ
สอง
ไหนลองส่องกระจกดิ
ตึงกว่าตัวนู้น ตึงกว่าตัวนู้น
มันพอดีตัว
มันก็หลายคน
มันพอดีตัวแต่อันนู้นมันเหลือหน่อยนึง
เออ
มาสวัสดีค่ะก่อน
มันพอดีตัว
ร่วงร่วง
นี่
ไปแล้วเสียดายได้นั่น เสียดายว่าโอ้ทำไมไม่ซื้อมาคนละสองตัว เออเงินน่ะไปแป๊บเดียวก็หมด
เดี๋ยวจิ๋วก็บอกจะ
ตัวนี้เจ้าใส่ก็สวยมันไม่ตึง คอสวย คออย่างนั้นเลย
ไปแล้วป้าคำใส
มินจ๋า
จ้าโชคดีนะคะเดี๋ยวให้พรก่อนเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะลุงโกยัง
สาธุคุณ จันหอม
สวัสดีค่ะลุงโกก่อนแล้ว
ตั้งแต่ตรงนี้ก็
สวัสดีค่ะก่อน
ก็สาธุสาธุนะคะก็เอ่ยนามไปแล้วก็ขอให้
ไปกระโดดดึงๆในห้องลุงโกไหม ไปไหม คืนนี้นอนกับลุงโกไหมคะ
ท่านปู่ปาริจิตนาคราชท่านปู่เวสสุวรรณท่านปู่ฤาษีเสและเราเจ้ารังสีที่ท้องปู่ดำปู่ทองปู่จำลอง
ของใครคะ ของ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ดวงบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกจงมาให้พรเจ้าด้วย
ลุงอยู่ร้านกาแฟเหรอครับ
<coughs> นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สวัสดีค่ะลุงโกหรือยัง
ที่เอ่ยนามมานี้หันซ้ายให้เงินมาหันขวาให้ทองเป็นเจ้าเงินล้านเด้อ ขอให้เงินไหลทองไหลมาเงินไหลมาเศรษฐีร้อยล้านครอบครัวของเขานั้นขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลเงินเข้าไม่ขาดฝนอย่าตกอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สูงแข็งแรงขอให้หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าให้ขาดตกบกพร่องคิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแก่นแก่กันแก่นแค้นไปมาขอให้ได้เงินล้านคานเข้ากระเป๋าขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปด้วยเถิดสาธุ เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
เสือพูดอย่างนี้แล้วก็
ก็กลับเลยใช่ไหมหรือไปไหน
ไม่น่าเชื่อวันนี้จะ
ไปบ้านม่วงจ้ะ
โอ้บ้านม่วงนู่นค่ะ
จ้ะ
บ้านม่วง
กลับแล้วค่ะ
ก็เลยเปลี่ยน
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
คลิปนี้ก็